BOSE QUIETCOMFORT EarBuds ทู อยู่ในมืออุ้มแล้ว และนี่คือตัวแรกในประเทศไทยแบบ Official นะคะ อุ้มมีโอกาสได้แกะกล่องกันก่อนใครเลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้จะมาดูกันนะคะว่า earbud ตัวล่าสุดนะของทาง BOSE นะคะเป็นยังไงบ้างไปแกะกันเลยแล้วกันนะโอ้ยตื่นเต้นมากเลยนะให้ดูกันใกล้ๆแล้วกันนะคะเออด้านหน้าเขียนไว้ชัดเจนนะว่า noise cancelling นะคะ แล้วก็โลโก้ของทาง BOSE QUIETCOMFORT EarBuds ทู อยากรู้แล้วว่าจะเป็นยังไง ตัวนี้สามารถใช้งานได้นะคะ ทั้งมือถือเนี่ยที่เป็น Android แล้วก็มือถือที่เป็น iPhone นะคะ Apple ใช้ได้แน่นอนนะ มาแกะกันเลยดีกว่า มาดึงไปพร้อมกันนะหนึ่ง สอง สามไปเลยโอ้ยตื่นเต้น จะบอกว่าอยากลองมาก ตัวอุ้มเองอยากลองมากนะคะงั้นเดี๋ยวอุ้มจะกรีดตรงนี้นิดนึงนะคะ เอาแล้วนะหนึ่ง สอง สามอ้าวโอ้ตัวเป็นๆเลยนะคะ มาเดี๋ยวดูด้านในกัน เฮ้ยจะบอกว่าขนาดเนี่ยเหมาะมือนะคะ เหมาะมือเลยนะกำลังดีเลยนะ ในกล่องนะคะก็จะมีเป็นคู่มืออันนี้นะ ก็จะเป็นวิธีการใช้งานนะคะ เบื้องต้นง่ายๆเนาะ แล้วก็จะมีอันนี้มาให้ค่ะ เฮ้ยอันนี้เจ๋งมาก นี่นี่นี่มันจะมีนะคะ จุกหูฟังเนี่ยสามขนาดมาให้นะคะสามคู่สามขนาดนะ รวมกับที่ตัวของมันด้วย แล้วก็จะมีอันนี้นะคะ เป็นแถบคาดเพื่อความกระชับค่ะ มีสามระดับเหมือนกันนะ เพื่อปรับเนี่ยให้เข้ากับหูของเรามากที่สุดนะคะ แล้วก็จะมีเป็นสายนะ ยู เอส บี Type A to ยู เอส บี Type C มาให้นะคะอ่ะอุปกรณ์เนี่ยมีประมาณนี้เดี๋ยวมาดูตัวจริงกันเลยดีกว่าค่ะ เขาบอกว่า start here ใช่ไหมเดี๋ยวเราเริ่มดึงเลยนะ เปิดพิธี เปิดพิธี ปึ้ง ตัวเคสนะคะก็เอ่อจะเป็นสีดำด้านนะคะ มีโลโก้ BOSE อยู่ตรงนี้เนาะแล้วด้านหลังเนี่ยจะมีปุ่มนะคะ แล้วก็พอร์ต ยู เอส บี Type C นะ เปิดเลยนะ หนึ่ง สอง สาม อ่าข้างในนะคะ ตัวหูฟังเนี่ยจะเป็นลักษณะที่เป็น earbud นะคะ เป็นจริงๆเป็น in-ear นั่นแหละแบบนี้นะคะ แล้วก็สองข้างเนาะเดี๋ยวให้ดูอีกข้างหนึ่งนะคะปึ๊บนี่จะมีโลโก้ BOSE นะคะ สีดำด้าน ส่วนตัวของมันนะตัว earbud เนี่ยจะเป็นสีดำเงานะคะ ตัวนี้เนี่ยจะใส่นะตัวจุกยางอยู่แล้วนะคะ แล้วก็จะมีเนี่ยแถบคาดมาให้อยู่แล้ว ซึ่งถ้าไม่ถนัดก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้นะคะ โอ้ยตื่นเต้นมือสั่นเลยเนี่ย เดี๋ยวใส่หูให้ดูว่าเป็นยังไงนะคะ ใส่หูเลยอันนี้ข้างขวาเนาะเฮ้ยใส่สบายมากเลยอะโอ้เขาจะบอกนะคะว่าตอนนี้ ready to connect นะคะ พร้อมที่จะเชื่อมต่อและให้ดูนะคะ อันนี้คือข้างขวา อันนี้คือข้างซ้าย เฮ้ยมันใส่สบายมากทุกคน เพราะว่าคือถึงมันเป็น in-ear แต่ว่าเราจะรู้สึกว่าตรงเนี้ยคือส่วนที่สัมผัสกับหูเราอะแปลว่ามันนะคะไม่ไปรบกวนนะในส่วนของรูหูนะทำให้ไม่รู้สึกว่ามันหงุดหงิดนะคะ แต่ว่ายังสามารถใช้งานนะในส่วนที่เป็น noise cancelling ได้ เฮ้ยน่าสนใจมาก เดี๋ยวขอไปทดลองนะ เชื่อมต่อแล้วก็ไปลองเล่นนะคะ แล้วเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่าใช้งานจริงๆเป็นยังไง ไปไปดูกัน
A few moments later.
Cause when you love someone, You open up your heart when you love someone.
กลับมาแล้วนะคะ พร้อมกับผลการทดสอบนะ หลังจากไป test มาหลายวันมากๆนะคะ กับเจ้า Earbuds ทู ตัวนี้ ตอนนี้ผมเข้าใจแล้วว่าทำไมมันถึงชื่อ QUIETCOMFORT นะ ขอเริ่มเล่าจากคำว่า Comfort กันก่อนค่ะ Comfort เนี่ยก็คือความสบายในการสวมใส่ใช่ไหมตัวนี้อุ้มให้เป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะ เทียบกับนะหูฟังทั้งหมดที่อุ้มเคยใส่มาที่เป็น in-ear แบบนี้นะคะ เออไม่ว่าจะถูกกว่าหรือว่าแพงกว่านี้เยอะๆก็ตาม ตัวนี้ใส่สบายที่สุดเลยทุกคน อุ้มขอเล่าแบบนี้ละกันนะคะ ปกติหูฟังที่มันเป็นลักษณะ in-ear ตัวเนี้ยมันจะสัมผัสกับรูหูเราใช่ป่ะ เหมือนแบบยัดอยู่ในหูของเรานะคะ แต่ว่าเจ้าตัวนี้อ่ะอันนี้เนี่ยมันก็อยู่ในรูหูของเรานั่นแหละ ตัวนี้นิ่มนะคะ แล้วก็ใส่สบายด้วย แต่สิ่งที่จะสัมผัสเนี่ยกับหูของเรามากที่สุด จะเป็นแถบคาดตรงนี้ทุกคน พอแถบคาดตัวนี้นะคะ มันเป็นตัวสัมผัสเนี่ยกับตัวรูหูของเราด้านนอกทำให้นะคะ ทุกการสวมใส่ไม่รู้สึกอึดอัดเลย เราใส่เข้าไปได้ง่าย ๆ แบบนี้แล้วก็ไม่รู้สึกว่ามันรำคาญนะคะ หรือว่าไม่รู้สึกว่าแบบมันอึดอัดในการสวมใส่ อุ้มเองเนี่ยอุ้มใส่ออกไปข้างนอกนะคะ ใส่ขับรถเอ้ยใส่เนี่ยใส่แทบทั้งวันเลยนะเพื่อที่จะทดสอบค่ะ ปรากฏว่าเป็นตัวเดียวนะที่เป็น in-ear แล้วอุ้มสามารถใส่นะคะ ในการใช้ชีวิตประจำวันได้เป็นอย่างดีเลยล่ะ เมื่อกี้นะคะคุยกันเรื่องความ comfort ไปแล้วมาคุยเรื่องของความ quiet กันบ้างค่ะ สังเกตไหมเราเนี่ยเคยใช้นะคะ หูฟัง เอ เอ็น ซี บางตัว ใส่ไปเรื่อยๆ เฮ้ยทำไมมันถึงปวดหูขึ้นมาเรื่อยๆ หรือหูอื้อนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นความสามารถหนึ่งนะของตัว EarBuds ทู ตัวนี้เลยค่ะเพราะเขาบอกนะเขามาพร้อมกับระบบตัดเสียงรบกวนที่ดีที่สุดในโลก แล้วไปใช้งานมาเฮ้ยมันเป็นอย่างนั้นจริงๆด้วย หลักการของมันนะคะก็คือทำให้คลื่นความถี่เนี่ยระหว่างเสียงที่อยู่รอบๆตัวเราเนี่ยกับข้างในนะคะมันเท่ากัน เราก็จะได้ยินนะคะ เสียงเพลงที่เราฟังได้ยินนะคะ เสียงเกม หรือว่าได้ยินเสียงผู้สนทนาของเราเนี่ยได้ดีที่สุดนั่นเอง เดี๋ยวจะทดสอบให้ดูว่าเป็นยังไงนะคะ แต่ขอเริ่มต้นจากการให้ทุกคนดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้ค่ะ BOSE Music App มาก่อน ในแอปนี้นะคะเราจะสามารถดูนะ status นะคะ ว่าแบตเตอรี่เนี่ยหูฟังเหลือเท่าไหร่บ้างนะคะ หรือว่าเป็นการปรับค่าต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นโหมดหรือว่า อี คิว เองก็ตาม อุ้มขอพาไปดูโหมดกันก่อนค่ะ โหมดเริ่มต้นนะเขาจะมีมาให้ทั้งหมด สอง โหมดด้วยกันคือ Quiet กับ Aware นะคะ Quiet ตัวนี้เนี่ยมันจะมาพร้อมกับเทคโนโลยี Acoustic Noise Cancelling นะคะ เหมือนที่บอกไปแหละว่ามันจะ adapt เนี่ยเข้ากับหูของเรา แล้วก็สถานการณ์นั้นๆนะคะ เพื่อทำให้เสียงที่เรากำลังฟังเนี่ยเรียกว่าโดดเด่นนะคะ หรือว่าคมชัดมากที่สุดนั่นเองนะคะ โดยไม่มีเสียงรบกวน แล้วก็มีโหมดหนึ่งคือโหมด Aware โหมด Aware นี่ก็เก่งมากนะ เพราะว่าอุ้มเนี่ยปกตินะคะ ทุกครั้งที่มีการสนทนาอะไรแบบนี้อุ้มต้องถอดหูฟังออกนะ โดยเฉพาะลักษณะหูฟังที่เป็น in-ear แบบนี้ แต่ตัวนี้โหมด Aware อุ้มสามารถคุยกับคนอื่นได้เลย เดี๋ยวอุ้มจะทำให้ดูนะคะว่าเป็นยังไง โหมด Commute คืออะไร ตรงนี้เราสามารถจะ create โหมดได้เองนะคะ ว่าเฮ้ยตอนนี้เรากำลังไปวิ่งนะคะ เราจะกดเป็น run ใช่ไหมแล้วเราก็เลือกนะคะ ตั้งค่าได้เองด้วยนะว่า noise cancelling เนี่ยอยากได้ระดับประมาณไหนนะคะ อย่างถ้าสมมติเนี่ยคุณไปเดินทางใช่ไหมเราอาจจะใช้เนี่ยในส่วนที่เป็น commute commute เนี่ยก็อาจจะแบบเฮ้ยไม่ต้องเป็น noise cancelling แบบเยอะมากนะคะ กลางๆแบบนี้ก็เพียงพอแล้วอ่ะทีนี้ค่ะเดี๋ยวขอมาเริ่มจากโหมด quiet ให้ดูละกันว่าเป็นยังไงโอเค เสียงที่คุณกำลังได้ยินอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือเสียงรบกวนที่อุ้มเปิดนะ ลองทดสอบให้ดู แล้วอุ้มจะลองใส่หูฟังนะคะ แล้วก็ใช้โหมดที่เป็น quiet เลย โอ้โหเงียบมาก คือแบบได้ยินเสียงแบบไกลๆเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวผมจะลองเปิดเพลงให้ฟังนะ เปิดเพลงดูว่าเป็นยังไงบ้าง โอ้ คือพอเปิดเพลงแล้วไม่ได้ยินเสียงข้างนอกเลยนะคะ ไม่ได้ยินเสียงข้างนอกเลย เก่งมากอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวปิดเพลงก่อนนะ ทีนี้ค่ะผมจะกดนะคะที่ตัวหูฟังค้างเอาไว้หนึ่งทีปึ๊บ มันจะเป็นโหมด aware นะคะ ตอนนี้เนี่ยอุ้มได้ยินเสียงข้างนอกเต็มๆแล้ว แล้วอุ้มก็ได้ยินเสียงตัวเองเต็มๆด้วยเช่นเดียวกัน ทำให้อุ้มสามารถที่จะคุยนะคะ สนทนาด้วยเสียงปกติ อันนี้เนี่ยอุ้มทดสอบนะคะ โดยการที่ใส่ไปเดินห้างนะ แล้วก็สามารถที่จะคุยนะคะกับเซลล์หรือว่าอะไรแบบนี้กับคนที่มาขายเรานะคะ ได้ตามปกติทั้งที่เราใส่หูฟังแบบนี้อยู่นะ ทีนี้ผมก็กดอีกทีหนึ่งปึ๊บมันจะเข้าสู่โหมด Commute นะคะ โหมด Commute เนี่ยก็จะเป็นการตัดเสียงรบกวนภายนอกพอประมาณ ทำให้เรายังได้ยินนะคะ เช่นสมมติคุณเนี่ยไปขึ้นเนาะ บี ที เอส นะ ก็ยังได้ยินเสียงประกาศอะไรแบบนี้อยู่นะคะ ก็สามารถสลับแบบนี้ได้เลย และความเจ๋งของตัวนี้ค่ะก็คือเวลาที่อุ้มนะถอดหูฟังออกข้างหนึ่ง มันจะเป็นสัญญาณนะคะที่บอกว่า อ๋อ เราต้องการจะคุยกับคนที่อยู่ภายนอกใช่ไหมมันก็จะทำการนะคะ เปิดโหมด Aware ให้อัตโนมัติ แล้วก็เวลาเราใส่กลับเข้าไปนะคะ เราก็สามารถที่จะตัดเสียงรบกวนนะ เป็นโหมด Quiet ได้เหมือนเดิมอีกด้วย อีกหนึ่งความฉลาดของเจ้าตัวนี้คือ Custom Tune ตัวหูฟังจะสามารถเรียนรู้จากหูของเรา เพื่อจูนทั้งประสิทธิภาพเสียงและการตัดเสียงรบกวนเฉพาะตัวบุคคล เพื่อให้การฟังเพลงของคุณออกมาดีที่สุดอีกด้วยนะคะ มากันเรื่องคุณภาพเสียงกันบ้างดีกว่าค่ะ เมื่อกี้บอกไปแล้วเนาะว่าใส่สบายด้วยนะคะ ตัดเสียงรบกวนได้ดีด้วย เสียงเป็นยังไงบ้าง อันนี้เทียบกับหูอุ้มแล้วกันนะคะ หูไม่ได้เทียบอะไรนะ แต่บอกว่าชอบมากเลย ตัว EarBuds ทู นะคะ มันให้เสียงที่คุณภาพดีนะ เสียงมันรู้สึกว่าเสียงมันหรูอ่ะ เออ คือฟังเพราะนะคะ โดยเฉพาะใครที่ชอบแนวแจ๊สนะ หรือว่าแนวที่เป็น อาร์ แอนด์ บี หน่อยๆนะคะ เน้นโชว์เสียง โอ้โห คุณต้องชอบมันมากแน่นอนค่ะอ่ะแต่ก่อนอื่นนะคะ คุณสามารถ customize นะ ด้วยตัวคุณเองได้นะคะ ตรงนี้มันจะมีคำว่า อี คิว กดเข้าไปนะคะ จะมี Equalizer เนี่ยให้เลือกเนี่ยเป็น bass อยู่ สี่ อันนะคะ มี Bass Boost Bass Reducer มี Treble Boost แล้วก็ Treble Reducer แต่ทีนี้ค่ะคุณยังสามารถ adjust ได้เองนะ เช่นสมมติอุ้มชอบนะคะ เน้นเป็น Bass Boost เนาะ แต่อยากให้เสียงกลางมันขึ้นมาหน่อยนึง หรือว่าอยากให้ Treble นะคะ มันขึ้นมาอีกนิดนึง คุณจะได้โทนภาพเสียงนะคะ ที่คุณชื่นชอบแบบนี้นี่เอง และหลังจากที่อุ้มนะคะ ฟังนะ อุ้มก็รู้สึกว่า เฮ้ย เราสามารถที่จะฟังเพลงได้หลากหลายแนวนะคะ ผ่าน EarBuds ทู ตัวนี้ แล้วเสียงก็ดังกังวานดีนะคะ ทีนี้เราสามารถจะ control มันนะ จากตัวหูฟังได้หลากหลายรูปแบบเลย แล้วก็ยังนะคะ สามารถจะเร่งเสียงลดเสียงได้นะคะ เพียงแค่สไลด์ สไลด์นิ้วนะคะ ขึ้นลงแบบนี้ขึ้นก็จะเป็นการเร่งเสียงนะคะ ลดเสียงก็สไลด์ลงแบบนี้ เออ มันก็เลยจะง่ายนิดนึงนะคะ Play pause นะคะ หรือว่าไปเพลงถัดไปย้อนกลับนะคะ รับสายวางสายได้จากการ control ที่หูฟังแบบนี้ได้เลย ต่อไปกันดีกว่านะคะ เป็นเรื่องของไมโครโฟนว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ หลายคนนะใช้หูฟังที่เป็นเอ่อ True Wireless แบบนี้นะคะ ในการสนทนาในการประชุมใช่ไหมคุณก็อยากได้คุณภาพเสียงนะคะ ที่ดีที่สุดใช่ป่ะ ตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับบิวการ built-in นะคะ ไมโครโฟนข้างละสี่ตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราคุยนะคะ มันก็จะมีการตัดเสียงรบกวนทำให้นะคะ คู่สนทนาของเราเนี่ยได้ยินเสียงแบบชัดเจนคมชัดอีกด้วย แต่จะเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่านะคะ อุ้มขอทดสอบให้ดูกันเลย ตอนนี้นะคะพี่บีมเนี่ยใส่ตัว QUIETCOMFORT นะคะ EarBuds สอง เนี่ยอยู่ด้านล่างนะ แล้วที่สำคัญเขาบอกว่าเขานั่งอยู่หน้าพัดลมจริงหรือเปล่าลิน
จริงค่ะ
นี่หน้าพัดลมจริงเหรอ
เปิดพัดลมเบอร์สองใช่
พัดลมเบอร์สอง
พัดลมเบอร์สองตัวใหญ่
เออ เดี๋ยวลองเงียบดิ ไม่เห็นได้ยินเสียงพัดลมเลย อ่ะไหนลองพูดสิ
สวัสดีค่ะ
ได้ข่าวคุณไปญี่ปุ่นมาเป็นไงบ้างคะ
ญี่ปุ่นสวยมากเลยค่ะ ช่วงนี้อากาศก็ดีนะคะ เห็นฟูจิซังใส่หมวกด้วยค่ะ
อืม อืม เฮ้ย เสียงดีมากเลยอะ คุณภาพเสียงนะคะ ที่ตอนนี้เปิดพัดลมเบอร์สองนะ แต่อุ้มได้ยินเสียงพี่บีมเนี่ย ชัดเจนโคตรๆนะคะ แล้วก็ปกติเนี่ยไม่รอดนะ <laughs> หลายไมค์นะคะ หลายไมค์ที่จัดการไม่ได้แบบนี้ อลินได้ยินเสียงเราชัดเจนปะ
ชัดเจนดีค่ะ
ชัดเจนดีนะคะ แล้วก็มีการตัดเสียงรบกวนที่ตัวหูฟังอีกด้วยเนาะ อ่ะ โอเค ขอบคุณมากนะคะ ไปแล้วทีนี้นะคะสำหรับเรื่องของแบตเตอรี่เป็นไงบ้างค่ะ ก็อยู่ได้ยาวนานนะ ใช้รวมกับตัวเคสชาร์จเนี่ยรวมกันเนี่ยได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ที่ตัวหูฟังเนี่ยจะสามารถฟังได้อยู่ที่ประมาณ หก ชั่วโมงนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เอามากลับนะคะ เข้ากับตัวเคสชาร์จแบบนี้ปึ๊บ แล้วก็ใช้งานต่อได้ ทีนี้การชาร์จนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะชาร์จอยู่ที่ ยี่สิบ นาทีนะคะ ใช้งานได้อยู่ที่ สอง ชั่วโมงนั่นเองตัวเคสชาร์จนะคะจะเป็นพอร์ต ยู เอส บี Type C นะ แล้วก็ขนาดอยู่กับมือนะคะ ก็ถือว่าโอเคนะ เวลาใส่กับกระเป๋าเรานะคะ ก็ไม่ได้เล็กนะ แต่ก็ไม่ได้ใหญ่จนเกินไปนะคะ พกพายังค่อนข้างง่ายอยู่ แล้วเวลาที่หยิบเข้าออกนะคะ ก็หยิบออกมาได้ง่ายด้วยนะ ทีนี้นะคะตัวของมันเองเนี่ยจะกันเหงื่อกันน้ำนะคะ ในระดับ ไอ พี เอ็กซ์ สี่ คุณสามารถนำไปใส่วิ่งนะคะ ได้สบายๆเลย แล้วก็ถ้าปรับนะคะ ให้ตัวนี้มันมีหลายอันใช่ไหมเหมือนที่โชว์ไปตอน unboxing คุณสามารถปรับนะคะ ให้พอดีกับหู หรือว่าต้องการให้แบบฟิตขึ้นหน่อยนะคะ เพื่อเอาไปออกกำลังกายก็ได้เช่นเดียวกัน สรุปแล้วนะคะ หลังจากที่ไปใช้งานเนี่ยอุ้มรู้สึกไงกับมันบ้าง บอกแค่คำเดียวซื้อแน่นอนนะคะ ตัวนี้เนี่ยราคา หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ มีให้เลือกทั้งหมด สอง สีด้วยกัน สีนี้คือสี Triple Black นะคะ มีสีหนึ่งชื่อว่าสี Soapstone นะก็สวยหรูหรากันคนละแบบนะคะสำหรับอุ้มเองถือว่าคุ้มราคามากๆ ทั้งในเรื่องของการตัดเสียงรบกวนที่โคตรดีเลยทุกคน การสวมใส่ที่สบายมากนะคะ สังเกตดูว่าเวลาอุ้มรีวิวหูฟังเนี่ยอุ้มแทบจะไม่ได้ใส่เข้ากับหูนะคะ เวลาที่อุ้มสนทนาหรือว่าเวลาที่อุ้มเล่าให้ฟัง แต่ตัวนี้อุ้มสามารถใส่นะคะ เพื่อคุยแบบนี้ได้เลยนะ แล้วก็อย่างต่อมานะคะ ในเรื่องของคุณภาพเสียง เสียงหรูมันเป็นยังไงทุกคนเนี่ยไปลองฟังนะคะ ถ้าใครชอบเสียงโทนเดียวกับอุ้มนะคะ เบสเนี่ยก็อาจจะแบบไม่ได้ก้อนใหญ่มากนักนะคะ แต่ว่าเราก็ฟังรู้สึกตึบตึบตึบอยู่พอสมควรนะคะอ้อแล้วก็การทดสอบนะ เวลาที่อุ้มทดสอบว่าเฮ้ยเวลาเราใส่นะคะโหมด Quiet เนี่ยมันดีหรือไม่ดี อุ้มจะเปิดโหมด Quiet แล้วก็หายใจเข้าหายใจออกนะคะ ถ้าอุ้มรู้สึกอึดอัดที่ตัวไหนก็แปลว่าอันนั้นเนี่ยถือว่าไม่ผ่านสำหรับอุ้มนะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยถือว่าผ่านฉลุยแล้วก็ทำได้ดีที่สุดจริงๆนะอ่ะเอาเป็นว่าใครสนใจนะคะ ก็สามารถไปหาซื้อได้แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada ของทาง BOSE หรือว่าตัวแทนจำหน่ายของทาง BOSE เนี่ยทั่วประเทศเลยนะคะ วันนี้อุ้มขอฝากไว้เท่านี้เดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้าไปแล้ว สวัสดีค่ะ